ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาอยู่ที่ช่องมาวิน Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่กลางป่า ชุมชนของ บ้านพึ่งนะครับ ก็จะมาสักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญสองหรือว่าปู่ตาบ้านพึ่งนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้นะครับก็มาขอโชคเลขเด็ดนำปู่เพิ่นนะครับ ก็คือของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เพื่อ จะเอาไปฝากไปตอนนะครับ เอฟ ซี ทางบ้าน ก็คือหาแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมกับป้าต้อยนะครับ มานำกันมื้อนี้ นะครับที่มาขอเลขเด็ดนำปู่ขุนหาญสองหรือว่าปู่ตาบ้านเพิงเพราะว่างวดที่แล้ว เลข ขึ้นอยู่ อยู่โบกนะครับ โบกซึ่งมีน้ำคล้ายๆกับเป็นเป็นอ่างน้ำมนต์เพิ่นเลยนะครับ เห็นเป็น เจ็ดเจ็ดสองนะครับ ซึ่งเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งกับมี สองออกสองสองเจ็ดนะครับ นะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมากับป้าต้อยไปเดี๋ยวขอไปด้านในนำกันนะครับ ไปสักการะกราบไหว้ปู่แล้วก็ไป ขอเพิงบุญบารมีหาแนวทางขอโชคลาภเลขเด็ดนำเพิ่นนะครับโอเคนะครับ นี่ครับอยู่ด้านหน้าผมต้นไม้ใหญ่ๆนี่คือต้น ต้นบักบกครับบักบกนะครับบักบก เป็นฝ้าครึมๆคือฝนที่ตกนะครับ นี่ครึมๆแต่ว่าก็ดีครับบ่ฮ้อนบ่แดดนะครับ ครึมฟ้าครึมฝน ไปเดี๋ยวเขาไปด้านในนะครับท่านผู้ชม เป็นป่าชุมชนขนาดใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวจังน้อยเห็ดก็สิออกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมได้ยินข่าวว่าเห็ดเผิ่งออกด้วยเลาะท่ามลำน้ำเสียวนะครับ ครับบ่ได้ไปเก็บน้ำเพิ่นนะครับบ่มีบ่มีเวลา นะครับ ต้นไม้ที่เห็นตะก้างนะเป็นต้นบักเข่งนะครับ หรือว่าลูกหยีนะครับ นี่งวดที่แล้วมาศาลตรงนี้พังเลยนะครับ มันล่มเพิ่งมันยังตีกับโหนะครับท่านผู้ชม ศาลเก่านะครับ เพราะว่าเสาปูนมันแตก แล้วก็ข้านใหม่มันนั้น อ่าปวกจอนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เห็นเลขขึ้นนี่ตอนนี้ มาไล่หายไปเบิดแล้วนะครับ เห็นแต่รอยเทียนน้อยๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่มีตัวเลขแล้วนะครับ ก็ อยู่ด้าน หน้าศาลปู่ท่านอยู่หน้าคลองเพิ่นนี่นะครับ เทียน กระโจกขวดน้ำกระจัดกระจายเลยนะครับ อาจจะเป็นล่มบอหรือว่าเป็นกระรอกกระแตนะครับมา มาแล่นเข้ามานี่ นะครับ เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดนะครับ มันนั่นเขียงแลนเนาะครับมันนี่เขียงตัวนี้ก็บ่ได้เบิ่งเลขอยู่นี่นะครับ อืม แต่ว่าอยู่นี่กระจัดกระจายเลยเนาะยายต่อยคล้ายๆกับลม
แสดงว่าล่มไปอยู่ที่
แม่นหรือว่าแม่นกระกระรอดกระรอกกระแตบ่
เออกระรอกกระแตกับมีส่วนนั่นห้อยแหกลมอยู่น่ะ
เออนะครับ
งวดที่แล้วอยู่กับเขา เขาเยอะ ในอ่างนี่นะคะเป็นห้อย
เอ้า มาทุกครั้งไม่เคยเห็น นะครับท่านผู้ชมตรงนี้มีเลขขึ้น เป็นเป็นราคานะครับนี่ไม่เคยเห็นจะเคลียร์ได้ค่ะท่านผู้ชม นี่ครับ หรือว่า เพิ่นเพิ่นจะเห็นวัดนี้ว่ามัน จังไดครับท่านผู้ชมนี่ คู่ละหกร้อยหกศูนย์ศูนย์ครับ เจ๊ต่อย มาหลายครั้งหลายหนบ่เคยเห็นเลขอยู่นี่เลย แม่น ฮะเจ๊ต่อยเคยเห็นบ่อยู่นี่
บ่บ่เคยจักเทื่อเอ้า
คู่ละหกร้อย
อุ้ย บ่บ่บ่เคยมา
บ่เคยเห็นได้เลยนี่
ตอนนั้นมันหกไปทางนี้แหมก็เลยบ่ค่อยอยากมา
กะกะมาซองอยู่ยางมาด้านหลังเลยเด้เจ๊ต่อยแต่ว่าบ่เห็นเลขอยู่นี่จักเถี่ย
โอ้ย
นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
หรือว่าครั้งนี้เพิ่นสิให้สามโตตรงๆเลยครับนี่
อืมคู่ละหกร้อยอ่ะติ
นะครับหกศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์หรือว่าเก้าศูนย์ศูนย์ได้ไหม
แม่น
เนาะ
อุ้ยปังแท้เลยเจ๊ต่อย
ปังปังปังเด้อปู่
เห็นไหมเหมือนที่เราไปศาลปู่ละงึม
อืม
เจ้าเจ้าปู่ละงึม
แม่นเพิ่นให้
เลขขึ้นอยู่ไอ้แกกันน่ะ เขาเต็มเต็มเลยครับ
ศูนย์ศูนย์
นะครับหกศูนย์ศูนย์นะครับ
อืม
อ้าวสาธุสาธุสาธุ
สาธุเด้อปังๆ
นะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
โชคให้ลาภ มีวินเพิ่นมาจัดสถานที่ใหม่เห็นบ่นี่รู้สึกว่าสะอาดบ่
นะครับ เพิ่นกับมาปัดมากวด
เออเพิ่นมาปัดมากวาด
เพราะว่าไก่ไก่สิฮอดบุญเดือนหกแล้ว
แม่นใส่ของเพิ่น
นะครับ แล้วงวดที่แล้วเลขกับเขาอยู่อ่างนะน้องเจ๊ต่อย
แม่นอยู่อ่างน้ำมนต์บ่แม่นอ่างน้ำมนต์ดอกอ่างโบกปูน
นะครับ เป็นโบกปูนที่มีน้ำแล้วก็
แต่ว่านี่มีวินจะส่องเลขหม้องนี้ไป
แล้วก็เลขขึ้นอยู่ตรงเทียนคล้ายๆอ่างน้ำมนต์นะครับ
บ่แน่เดะ นี่หม้องนี้อาจจะเป็นเลขควายก็ได้นี่
ไหน
นี่นะคะท่านผู้ชม
เจ๊ต่อยให้เป็นตัวไหน
นี่หนึ่งศูนย์ห้าหรือว่า
เอาเอาขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งแปดห้าเจ็ดแปดห้าแทน
เออแล้วแต่สิเบิ่งไปเนาะแต่ว่าป้าต้อยเห็นเป็นหนึ่งศูนย์ห้า
อืมนะครับแต่ผมผมมองไกลๆเห็นเห็นประมาณนั้น
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าต้อยเพิ่นเบิ่งก่อนนะครับนี่นะครับท่านผู้ชม
อาจจะเป็นเลขควายก็ได้ค่ะ อืม ให้เพิ่นเบิ่งเห็นเป็นตัวใด
อยู่หม่องสวง
ก็แต่ละหม้องแต่ละบ่อนคือส่อง
ปูขุนหาญสองหรือว่าปูตาบันเพิงนะครับ
ส่องเพื่อเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับ
ท่านผู้ชมส่องไปส่องเห็นเป็นเลขเนาะ
มันคล้ายๆเป็นเจ็ดแปดห้านะครับหรือ หนึ่งแปดห้าหนึ่งศูนย์ห้านะครับ
งวดที่แล้วก็ งวดที่แล้วก็ไปมาเคยของ
ประมาณนั้นนะครับ
ขอตัวแม่น
ก็สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เพิ่น
ตามนั้นนะครับไปเดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปู่ท่านก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ
แต่ว่าฟ้าฮ้องบึ้มๆ
เดี๋ยวฝนตกนะครับเพราะว่าห้อยเนี่ยห้อยพื้นยังเปียกๆอยู่นะครับแสดงว่าฝนตกเมื่อคืนนะครับฝนตกเมื่อคืนแล้วก็ต้องมีมีลมนะครับมีลมด้วยเดี๋ยวไปทำความความสะอาดก่อนนะครับไปจะต่อยเขาทำความสะอาดก่อนแล้วก็จะได้จุดธูปเทียนสักการะกราบไหว้ปูอ่าปูตาบานเผิงน้ำกันนะครับโอเคนะครับทำความสะอาดก่อนนะครับไปตามศาลต่างๆก็ได้นี่นะครับไปไปทำความสะอาดได้อ่าไปจุดธูปจุดเทียนนำของมาเซ่นไหว้ตามปูตาตามศาลต่างๆก็ถือว่าเป็นบุญเนาะเจ๊ต่อยนะครับ
สิว่าจั่งใดก็ช่างก็เฮ็ด
เออทำด้วยใจศรัทธานะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวฝนเพราะว่าฝนขึ้นมาแล้ว
ฝนตกฝนตกจะไปในทางที่
อืม แมงมีก็หลายเลยครับ น้ำปลาน้ำดง
อืมยุงยุงก็มีฝนสิตก
ยุงก็เยอะนะครับ อากาศครึมๆอย่างนี้ยุงเยอะ
ฝนสิตกยุงก็หลาย
แมงมีก็หลายนะครับ ก็อ่านกล้องถูกไหม สาธุ หยิบให้ลูกให้หลานเด้อปู่ตาเอ้ย เลขสิเข้าสิออกตัวใดก็หยิบออกมาให้ลูกให้หลานเด้อปู่เอ้ยสาธุ ออกมาแล้วนะครับ สาธุ
ฟ้าฮ้องย้านฝนตกนำ ยุงก็หลายกัดหน้าผากตก
ยุงเยอะ
ฝนสิตก
อ่ะมาบอกกล่าวสักการะกราบไหว้
บ่ทันได้หวัดดี เอฟ ซี เลย
อืมอ่ะก็ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้าน
ครับเพราะว่าตอนเปิดกล่องกับวัดดีเพิ่นไปทีนึงละอืมเอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมา
แม่นค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะค่ะ
บอกกล่าวนะครับสักการะกราบไหว้ปู่ตาบ้านพึ่งไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาบ้านพึ่งหรือปู่ตาคุณอ่าปู่ขุนหาญสองมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่อ่าปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ตาผู้มีหูแก้วตาทิพย์ผู้ดูแลปกปักรักษาลูกหลานชาวบ้านให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอดมื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็มาหาแนวทางมาหาขอโชคขอเลขเด็ดนำปู่อ่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ผู้เห็นอ่าอนาคตข้างหน้าว่าสิเป็นอันใดสิเกิดอันใดอ่าขึ้นลูกอ่าปู่ก็ฮู้จักล่วงหน้ามื้อนี้ลูกหลานจึงมาขอเพิ่งบุญบารมีเพื่อมาหาแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ทางบ้านทั่วโลกที่กำลังรอติดตามรอชมบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอเพิ่งบารมีปู่ตาบ้านเพิงอยู่ในขณะนี้ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภโดยการมาขอโชคเลขเด็ดนำปู่ให้ได้สามโตตรงๆเด้อเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้แตกเปรี้ยงป้างสามโตตรงๆเลยเด้อปู่เอ้ยสาธุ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 
หัวเข่าก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่
โอ้
หัวเข่าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
อืมมันน้ำมัน
มาวิ่งกันจัง
น้ำมันไข่คอก็เริ่มเบิดละ
อืม
สาธุหยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อเอาสองโตเด้อปู่มานี่ลูกหลานสิขอสองโตเลขท้ายลอตเตอรี่สองโตเด้อปู่เด้อสาธุ ไม้แรกออกมาแล้วครับ
ไม้แรกออกมาแล้วค่ะ หมายเลขแปด ไม้แรกหมายเลขแปด
หมายเลขแปด สาธุอ่ะงวดที่แล้วแปดมาหนึ่งเด็กแปดห้า
ที่เราเข้าใจ
อืม
ไม้ที่สองออกมาแล้วค่ะ
สาธุ
หมายเลขเก้า
สาธุ
แปดเก้าหรือว่าแปดหก
แปดเก้า
เก้ากับหกตัวเดียว
หรือแปดหกนะครับ
ค่ะ
เซียมซี่ขอโชคเลขเด็ดนำปูตาบานเผิงนะครับ
ขอสองโตนป่ะคะ
ขอซองตัว
ขอสองโตเลขท้าย
นะครับ เอาไว้จ้ะ
เดี๋ยวขอรุ่นสามโตน้ำปูกันที่หนึ่งเอ้า
นี่
เฮ้ยแปดเก้ามันบ้าเมื่อกี้
แมนเซียมซี่
เอาเลขทูบก็เห็นละแปดเก้า
เอาท่านผู้ชมจริงๆครับ
ตรงกันเป๊ะเลย
ตรงกันเลยนะครับท่านผู้ชม
เอาท่านผู้ชมบ่เสืออย่าหลบดูเด้อบัดที่นี่
เลขธูป
เออ
ออกมาแล้วครับเห็นสองตัวแล้วครับ
เลขทูป
มีเลขแปดมีเลขเก้าครับ ตรงกันเป๊ะเลยนะครับ สาธุ
สา ธุขอไปเด้อปู่ปังๆเด้อมาขอเพิ่มบุญบารมีมาขอ
ไป เย้ถอย
เอา
อุ้ย
เข่าเข่า
เออกากับห้องบอกว่า
สา
ไปเบิ่งน้ำกันเลยเย้ถอย
ค่ะค่ะกับพ่อ
เสียงฟ้าห้องแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวรีบไปดูเลขธูปก่อนนะครับเดี๋ยวกลัวฝนจะตกนะครับไปนะครับไปนะครับนี่ครับไปดูเลขธูปที่กำลังไหม้อยู่นะครับเลขธูปได้แปดเก้าแล้วนะครับแปดเก้าเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับตัวที่สามนี่น่าจะเป็นเลขห้าหรือเปล่านะครับ
ไปบ่ค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ เด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่มบุญบารมีเปิดโชคเปิดดวงให้กับเอฟซีทางบ้านเด้อปู่เด้อ
โดยบารมีปู่ตาบ้านพึ่งผู้ศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตาลูกหลานที่มาขอพึ่งบุญบารมีขอโชคเลขเด็ดในงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ขอท่านได้โปรดเมตตาให้ลูกให้หลานได้เป็นสะพานบุญนำไปให้ เอฟ ซี ได้เลขเด็ดสามตัวตรงๆของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ตัวที่สามกำลังจะไม่
แปดเก้าห้า
ใกล้จะหมดแล้วครับ น่าจะเป็นเลขห้านะครับ ตัวที่สามฟ้าคำรามเลยเจ๊ต่อย
อืม
เปรี้ยงป้างดังแท้
ปัง ปังแท้
ปังแท้ครับงวดนี้ ฟ้าคำรามฟ้าเป็นใจ โอ้ปาฏิหาริย์มากครับท่านผู้ชม
แตกเปรี้ยงป้างดังเปรี้ยงป้างเลยเด้
ปู่ตาบ้านพึ่งท่านให้แล้วครับสามตัวตรงแน่ครับงวดนี้
อ
เปรี้ยงป้างเลยนะครับ แม้แต่ฟ้าท่านก็รับรู้ สาธุสาธุสาธุ เสียงกาก็ร้องสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ สาธุ เสียงนกกระห้องนี่ไม่ใช่ต่อย
แปดเก้าห้า
ทั้งนกทั้งการ้องสนั่น
แปดเก้าห้า
ลั่นป่าเลยครับ ร้องลั่นป่าเลย ทั้งนก ทั้งกา ทั้งฟ้า โอ้ย มหัศจรรย์เลยจะต่อยงวดนี้สามโตแตกปังแท้ครับ เอาขอให้ปังๆรวยๆนะครับงวดนี้
ค่ะแปดเก้าห้าเนาะค่ะเนาะ
เอฟ ซีทางบ้านทุกท่านนะครับ สาธุ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ปู่ตาบ้านเผิงผู้ศักดิ์สิทธิ์สาธุสาธุสาธุ นะครับ ปู่ท่านให้แล้วนะครับปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ท่านให้แล้ว
เลขธูปเนาะค่ะแปดเก้าห้าแล้วก็แปดหกห้านะคะเลขเซียมซีจ้ะพะเยาได้แปดเก้า
ไปนะครับขอให้โชคดี
ตรงกัน
ทุกท่านทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนนะครับ
โอ้ยบอกแล้วคนที่ลูก
แม่นเจ๊ต่อย
เลขตรงกันเลยค่ะท่านผู้ชม
อืมเลขเซียมซีกับเลขธูปตรงกันเลยนะครับแปดเก้า
แม่นตรงกัน
นะครับ เลขเซียมซี
เพราะว่าฟ้าก็ฮ้องเนาะ
เลขธูปได้แปดเก้าห้า นะครับมานะครับสำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลาปู่ไปแล้วนะครับ สาธุเด้อปู่เอ้ยลูกหลานว่ายิ่ง Channel กับป้าต้อยก็จะได้อำลาผ้าจากปู่ไปแล้วก็สิอ่า ขอให้ปู่นี่ดลบันดาลให้เลขเขาสามโตตรงๆปังๆหมดเด้องวดนี้ของวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปรียงปางคือจังฝ่าห้องมหันเด้อปู่เอ้ยให้ดังไปกล่องไปทั่วโลกเลยเด้อปู่เอ้ยอ่าสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางทีมงานทางช่องด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพท Channel น้องน้ำ Channel และพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่อยพบกันคลิปหน้านะครับเฮงๆปังๆรวยๆครับผม